สวัสดีค่ะ ตอนนี้พลอยอยู่ที่ The Mall Life Store บางกะปิค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพลอยเดินเข้ามาแบบสวยๆเลย เพราะว่านั่งรถไฟฟ้ามาและ The Style ไอ ดี ในวันนี้นะคะ เป็น อี พี ที่ สาม แล้วทุกคน อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ มี challenge มากมายให้เราแบบคอยติดตามกันแน่นอนนะคะ และตอนนี้พลอยอยู่ที่ร้านชื่อว่าสารินค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็จะเป็นลุคแบบสไตล์ everyday look แล้วก็ชุดปาร์ตี้ก็มีค่ะ และวันนี้ต้องดูให้จบนะคะ เพราะว่าเรามี cash coupon มาแจกกันด้วย โอเค The Style ไอ ดี วันนี้นะคะ เรามีธีมค่ะ เป็นธีมแบบ hang out กับเพื่อน เพราะว่าไงปลายปีแล้วปาร์ตี้มันเยอะมากทุกคน เพราะฉะนั้นหน้าผมแต่งตัวรองทงรองเท้ามันต้องจัดเต็ม วันนี้พลอยก็เลยรู้สึกว่าจะมาคนเดียว hang out คนเดียวมันก็ไม่สนุกถูกไหมก็เลยชวนน้องมาหนึ่งคนค่ะ ที่จะมา hang out แล้วก็ทำ challenge กับพลอยในวันนี้นะคะ เดี๋ยวโทรตามนิดนึงค่ะ เพราะว่าพลอยจริงๆแล้วนัดอยู่ที่ร้านนี้ แต่นางไม่อยู่นางอยู่ไหน โทรก่อน ฮัลโหล อยู่ไหนอะอะไรนะ ดู sneaker อยู่ที่ร้าน Foot Locker เหรอ นัดตรงนี้ให้ไปเจอนู่น โอเคได้เลย รักนะ ไม่งั้นไม่ทำนะเนี่ย ไม่เดินไปนะเนี่ย ไป เดี๋ยวไป Foot Locker กันดีกว่าค่ะ The Style ไอ ดี วันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ น้องกันสมายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ น้องกันเนี่ยจะมาอยู่กับพลอยไปตลอดทั้งวันแต่ก่อนที่เราไปบอกเรื่อง
<coughs> อืม โอเค
challenge เนี่ย เรานัดกันข้างล่างทำไมขึ้นมาก่อนคะ ข้างบน
ก็พอดี <laughs> ผมรู้ว่าร้านมีร้าน sneaker อยู่ตรงนี้นะ <laughs> ผมก็เลยอยากจะมาแบบช้อปปิ้งอะไรก่อน
อ๋อมาก่อน
อ่านิดนึง เพราะว่าผมอยากอัปเดต sneaker ด้วย
เออแต่แต่แต่เคยมาศูนย์การค้าที่นี่ไหมคะ
เออ เคยมานะ แต่ว่าเหมือนจะมีอะไรแปลกตาไปหรือเปล่า เพราะว่าผมเคยมาเนี่ยเออ
เป็นเวอร์ชันยังไม่ renovate ถูกไหม
อ่ะถูกต้อง
อ่า
ให้เขา renovate ใหม่
มันก็จะมีความแบบว่าเก๋ขึ้น
อ่ะมันสวยงามมากขึ้น
ร้านค้าที่อยู่ที่นี่ก็เลิศขึ้น
โอเค เฮ้ย แน่นอน
เรามาเข้าเรื่อง challenge ดีกว่า ใกล้ปลายปีแล้ว
อ่ะฮะ
แล้วปลายปีอ่ะชอบมีปาร์ตี้ต่างๆแล้วปาร์ตี้ต่างๆอ่ะมันก็ต้องมีการ
อ๋อ
hang out มีการแต่งตัวกันแบบเก๋ๆ
อือฮึอ๋อ
วันนี้น้องกันจะมาในส่วนของตรงนั้นแต่งตัวให้ผู้ชายดูด้วยว่าเราสามารถแบบจัดชุดปาร์ตี้ให้แบบดูเก๋ได้
โอเค ได้
แต่แต่แต่ challenge วันนี้เราบอกกติกาก่อนนะ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเราก็จะมีการจุ่ม
กะ คล้ายๆสุ่มเหรอ
yes
อ๋อ เป็นจุ่ม
แต่เราจุ่มธีมขึ้นมาว่าธีมวันนี้หรือว่า
อืม
category อันเนี้ยคืออะไรบ้าง
อ่ะฮะ
ภายในหนึ่งลุคก็จะมีเวลาให้ สิบ นาทีในการ complete look ทั้งหมดและและต้องดูจนจบนะคะ
อ่ะ
เพราะว่าทุกคนจะร่วมกันโหวตกันค่ะว่าใคร
อืม
แต่งตัวออกมาได้เลิศที่สุด ขอเบิกการ์ดหน่อยค่ะ มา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 
อ่าโอเค เฮ้ย ปาร์ตี้
เอามา Retro Disco Night <laughs> อ่ะอ่ะธีมแรกค่ะ Retro Disco Night
เฮ้ย
เป็นธีมของเรา
มันเลิศมันปังมันจึ้งเกินปะ
ดูเข้าทางปะ
ผมรู้ร้านแล้วเจอเลย
อ่ะ ไป
เจอเลยที่ร้าน
<laughs> พลอยมีร้านในใจอยู่แล้วค่ะ นั่นคือร้าน เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ยมีทั้งหลายชุดเลยชุดปาร์ตี้ everyday look ชุดทุกอย่างมีหมดครบจบค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ กันมันมาถึงก่อนได้ยังไง กันมาถึงก่อนได้ยังไง มาถึงก่อนได้ยังไง
ก็ผมรู้ไงว่าร้านนี้ร้านเดียวจบตั้งแต่หัวจรดเท้าจบเลย
ได้อย่างนั้นเดี๋ยวเราแยกกันนะคะ
ร้านเดียว อย่ามาใจตรงผม
อย่ามา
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 เลตโทเหรอครับเขาอาจจะอยากได้สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะเฮ้ยเกือบลืมฮะเข็มขัดต้องมี อันนี้เลยฮะปกติเขาเลือกกางเกงก่อน ผมเข็มขัดก่อนแฟชั่นยุคใหม่ อันแรกเลย
Retro Disco Night มันเข้าปากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนแบบสไตล์ดิสโก้อยู่แล้ว แต่คิดว่าก็มีความเรโทรแบบนี้น่าจะเข้าทางกว่า คิดว่าเห็นแล้วอะว่าอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เราเห็นจากหุ่นก๊อปเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ พูดเยอะลืมเลย กระเป๋าอยู่นี่ค่ะ เมื่อกี้เราเห็นหุ่นเขาห้อยก็นี่ค่ะ ได้เสื้อแล้วกระเป๋าแล้วค่ะ เมื่อกี้เนี้ยตามันแวบไปแล้วเห็นว่ามีเล็บผาดอยู่ตรงนั้น เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะเล็บผาดตรงนั้นซะหน่อย
ผมว่าพามาดูเสื้อกันก่อนดีกว่า สีส้มฮะน่าจะได้นะเรโทรส้มๆน้ำตาลน้ำตาลเสื้อคลุมนอกน่าจะเป็นสีออกแบบเป็นตัวนู้นหรือเปล่านะอ่ะเออร้านเขาดีจริงๆส่วนกางเกงเนี่ยนะเราต้องธีมปาร์ตี้ผมว่าสีดำดีกว่า เฮ้ยอันนี้แหละครับได้
สไตล์เรโทรเขาจะต้องมีแบบเล็บผาดผสมเข้าไป เพื่อความ glam ขึ้นมานิดหนึ่ง นี่ค่ะ ได้ไหมเหลือรองเท้าค่ะ ให้มันมีสีหน่อย อย่างเช่นรองเท้าเงินตัวนี้ค่ะ บับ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 ขอขโมยเลย นี่ เป็นไงทุกคนคิดว่าได้ไหมไปเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าค่ะ
ปาร์ตี้นี่ใช่ไหมมันต้องมีการเก็บทรงต้องใส่แว่น นี่ครับผมได้แล้ว เอาจากคุณนี่แหละเลียว
ตรงนี้เขาก็มีร้านคาเฟ่ด้วยของ Cat Kitchen
เฮ้ย
และที่สำคัญร้านนี้มีของจุกจิกด้วย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ซึ่งอยู่ตรงนู้น ไปค่ะร้านนี้น่ารักมากเลยว่ะกัน
อ่ะ อืม ของเขาเนี่ยนะโดดเด่นเรื่องลายปริ้นด้วย
เออจริง
ดูดิแบบทุกอย่างของใช้ไม่ว่าจะเป็นแก้วกระเป๋า
เออ
เสื้อผ้ามีแต่ลายปริ้นทั้งนั้นเลยเฮ้ยดูดิน่ารักมาก
เออ เออจริงว่ะ
น่าฝากเหมาะกับคนอย่างเราด้วยสองคนที่น่ารักขนาดนี้
โอ้ ฝากคนดีกว่ากัน
<laughs>
Fit check fit check ค่ะ ชุดของพลอยหอ total look ของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เสื้อกล้ามเบรกข้างด้านข้างแบบหนัง กระโปรง leopard แบบหนังไง
เฮ้ย
รองเท้าและกระเป๋าจาก เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
เฮ้ย
ตบมือเอง
ที่เดียวจบเลย
ที่เดียวจบของเธอล่ะ
ผมจบที่เดียวเหมือนกัน
อ่ะมาดิ
นึกถึงเฉดสีก่อน
เออ
ก็ต้อง retro retro นิดนึง ก็เลยจับเสื้อยืดตัวนี้มา
เป็น match แบบนี้
อ่ะ ลายสกอตนิดนึง
อ่ะ
เฮ้ยปุ๊บ โผล่มาที่เข็มขัด
อ่ะ
เฮ้ย มันมีความแบบ เนี้ย
โอเค แล้วยังไงต่อ
แล้วต่อมาด้วยกางเกงนี้ครับ มันจะได้เพิ่มความสง่าไง
เออ
เดฟ
feel แบบว่าดูสง่าดูดิสโก้ขยับตัวง่ายหน่อยเพราะว่าดิสโก้มันมีความอ่าเต้นเอออะไรใดๆอ่ะโอเคนึกออกค่ะความ
เออมันแบบ โอเค
retro disco night มันก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับร้าน
อ่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ แต่ว่าธีมต่อไปเราขอสุ่มเลยดีกว่าว่าเป็นอะไร
อืม
ไป
โอเค
เก็บเอาเลย
อ๋อเอาไปปุ๊บ เฮ้ย
ปั๊บ
Holiday Sparkly
เออธีมต่อไป Holiday Sparkly ค่ะ ก็คือความแบบระยิบระยับ ฉันคิดออกแล้วสำหรับ Holiday Sparkly ร้านอะไรรู้ไหม ยาสบา
ยาสเปา
ว
อืม
สำหรับร้านนี้นะคะ ร้านยาสปาก็เข้ากับธีมนี้เลยค่ะ Holiday Sparkly
อืม เฮ้ย
ซึ่งจริงแล้วเขาก็จะมีการอัปเดตคอลเลกชันอยู่ตลอดเวลา มีความติด luxu ด้วยสมมุติว่าแบบใครอยากจะไปปาร์ตี้
อ่ะ
อยากจะไปแบบเออ hang out กับเพื่อนหรืออะไรก็ตามนะคะ อยากเป็น feel แบบ luxury ขึ้นมานิดนึงก็สามารถเลือกเสื้อผ้าในร้านนี้ได้ค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในร้าน
อือฮึ อือฮึ
การอย่าลืมนะคะตอนหนึ่งลุคเรามีเวลาแค่สิบนาทีจับเวลาเลยไหม
อืม เอาเลย
หนึ่งสองสามไป ไปค่ะ อุ๊ยเหมือนจะดูดีนะ ดูดีมากอ่ะ อุ๊ย เหมือนคนไปเที่ยวแบบอากาศหนาวก็จะมีแบบเสื้อหนังมีอะไรอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องอยู่ในธีมคือ Holiday Sparkling ระหว่างสีนี้กับสีนี้เอาสีไหนดี เมื่อกี้เราดำแล้วเนาะเราเอาขาวดีกว่าเนาะเอาขาวแล้วกันพลอยเลือกได้แล้วหนึ่ง ไม่รู้ไอ้กันได้หรือเปล่า
สิ่งที่ผมเลือกอ่ะ คิดว่าน่าจะเลือกเป็นสเวตเตอร์ เพราะว่ามัน Holiday Sparkly มันก็น่าจะง่ายๆ เออเขาสวยเยอะนะคอลเลคชันนี้ เฮ้ยเนี่ย Holiday อยู่อะติดแกมๆหน่อยนึง ตัวนี้แหละ ผมมั่นใจในฝีมือการเลือกของผม
เรามาอยู่ร้านนี้กันดีกว่าค่ะ ซี พี เอส Tax นะคะ เราจะมาหากระโปรงสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะ chic chic cool cool วัยรุ่น แล้วก็มีความเท่อยู่ในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลอยคิดว่าเรามาเลือกอะไรที่มันดูเท่ขึ้นมา ดูแบบซ่าขึ้นมา
ผมก็จะเลือกเป็นลุคที่มันสบายๆ เหมาะกับ Holiday เพราะว่า อย่างเมื่อกี้ผมเลือกสเวตเตอร์ไปแล้ว มันมีลายใช่ไหม เดี๋ยวกางเกงยีนผมเลือกที่มันเรียบๆเลย สบายๆ
เจอแล้ว ฉันเจอสิ่งนี้ค่ะ เป็นไปได้สุดๆ เดี๋ยวแซวมันหน่อยแล้วกัน โอ้ยได้ของแล้วโว้ย เหมือนแบบจะหมดแล้วเนี่ย คอลเลกชันน่าจะแบบใส่แล้วน่าจะสวยมากเลยนะน่าจะมีคนโหวตเยอะเลย ไม่รู้ฝั่งนู้นเป็นไงนะ
เฮ้ย มีคนเสียงดัง มีคนเสียงดังนะอันเนี้ยผมว่าเขากำลังตีกับตัวเองแน่เลยพี่พลอยว่าเฮ้ยกลัวจะไม่ทันผมไงแต่ส่วนผมเป็นผู้ชายผมชิลอยู่แล้วแล้วสายตาผมนี่เหี่ยว คือมองปุ๊บรู้เลยว่าผมต้องเลือกตัวไหนเฮ้ย ผมได้แล้วอะ คือโวยวายกันแต่ผมไม่ต้องโวยวายทั้งนั้นผมได้แล้วนี่ข้างหน้าไม่มีลายข้างหลังมีลายนิดหน่อยมันกิมมิคเบาๆสวยครบเลยไปตัวนี้นะครับ ไป
เรามาถึงร้านโรมิโอแอนจูเลียต้าแล้วค่ะสำหรับใครที่ชอบรองเท้าส้นสูงไปงานแต่งไปปาร์ตี้คือมีหมดตัดเย็บดีมาก คู่นี้ รู้แล้ว อันนี้นะคะ
เอาละครับถ้าเกิดเป็นลุค Holiday Sparkly เนี่ยผมก็นึกถึงที่ไหนไม่ได้ถ้าไม่ใช่ Flip Flop นะครับรองเท้าเขาก็มีสวยๆเยอะมากแล้วก็ใส่สบายง่ายๆในวันชิลๆนะครับเฮ้ยแต่ผมว่าโน่นเลยผมเห็นละภาพกางเกงยีนมันเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหมครับมันตัดเขียวได้ดีแล้วก็ดูสบายด้วย ผมว่าคู่นี้เข้าแน่นอนเชื่อผมดิแล้วพอขามันกองกองสีน้ำเงินนะ เข้ายังไงก็เข้าฮะดูสิผมว่าคู่นี้นะครับพี่
อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ชอบมากนะคะ Missy Mink นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นแบบร้านเท่ๆ เก๋ๆ ชิคๆ นะคะ แต่ตอนนี้พอมีเวลาแค่สองนาทีทุกคนพอต้องเลือกของแล้วไม่ไหวแล้ว ชิคเกินชอบมาก ยังไงเนี่ยของตัว เอาใบนี้ได้ไหมก่อนหมดเวลา เออนะ พิเศษพิเศษ
อืมมา
ของพลอยนะคะ กระเป๋าของมิสซี่มิงเสื้อจากยัสปาวกระโปรงจาก ซี พี เอส Cap รองเท้าจากโรมิโอแอนจูเลียต้าค่ะ
เฮ้ยงั้นของผมบ้างของผมเสื้อสเวตเตอร์จากยาสบาวกางเกงนี่จากแชป
เออ เออ
รองเท้านี่ flip flop มันต้อง flip flop ด้วยไงต้องมีความแบบ flip flop ด้วยนิดนึง
แต่ชอบลุคนี้นะพี่กันดูแบบว่า
อ่ะ
sparkling จริง
อืม
ทุกคนว่าชุดนี้เราสองคนเนี่ย work ไหมคะ แล้วก็ของใครสวยกว่ากัน อ่ะเดี๋ยวเราไปโจทย์ challenge ต่อไปค่ะ ไปค่ะ ขอเบิกป้ายหน่อยค่ะ
เปิดป้ายนะ
ฮึบ เปิดเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยแม่
ก็ยังไม่เปิดออกมาเลย
Rockstar
ขนาดเราสอง
I'm a rockstar
ล็อกตาค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านที่แบบว่าครบจบมีทั้งหญิงและชาย
แน่นอนกับร้าน Urban Revival เนี่ยสำเนียงผมอยู่ที่ร้าน
ครับ
Urban Revivo นะครับก็คือจริงๆว่าผมว่าร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่มันครบจบ
เออ อือหือ
คือผมมองว่า Rockstar เนี่ยร้านนี้เขาดูจริงๆเขาเหมือนจะเรียบง่ายแต่เขามีเสื้อผ้าหลายแบบให้เราเลือกนะ
เออเออเออทุกอย่างที่อยากจะได้อยู่ในนี้หมดเหมือนกันของโซนผู้หญิงจะอยู่นี้ของโซนผู้ชายน่าจะอยู่ตรงนู้นแยกไหม
อ่า อ่าฮะ อ่ะ อ่ะถูกต้องอ่ะแล้วงั้นเราแยกกันนะ
แยกกันนะเราเลิกกัน
เราเจอกัน
เราเลิกกัน
เลิกเลิกกันเหรอ
เลิกไม่เลิกเดี๋ยวกลับมา
<laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกัน
โอเค rockstar สีชมพูอาจจะไม่ใช่ rockstar เราเจอกระเป๋าที่น่าจะเป็นไปได้ นี่ เราชอบแบบนี้ แล้ว rockstar มันต้องมีความเป็นแบบเสื้อกล้ามสีดำตัวนี้เป็นไปได้ เห็นไหมพูดถึงกระโปรงกระโปรงแล้วมีเข็มขัดให้แล้วเสร็จเรียบร้อย ลุคนี้ใช่สุดๆดู เป็นไปได้ค่ะ
ผมมาหาหมวกที่มันแบบยุคอังกฤษเก่าๆหน่อยดีกว่าผมว่าหมวกมัน เฮ้ย วางอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่เลย เนี่ย นี่เคยดูไหม ถูกบังคับให้เป็นห่วงเสมอมัน rockstar ไงวะเนี่ย ขอเสื้อกล้ามสักตัวเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนนะครับ เฮ้ยผมเจอแล้วเสื้อกล้าม เอ้ย เห็นนะ เราก็ใส่ประมาณนี้อ่ากับหมวกอันนี้ถูกบังคับให้เป็นห่วงเสมอขออนุญาตไป match ชุดก่อนนะครับ
Rockstar เราเป็น feel ไม่ต้องบูทก็ได้ เราว่าเราเจอแล้วรองเท้า ที่มันมีความเป็นแบบ เหมือนจะบูทแต่ไม่บูท เท่คู่นี้แหละ ฉันได้แล้วเข้าปากมาก rockstar ง่ายโอเคพลอยได้ครบเซตแล้วแต่ไม่รู้ว่าการมันได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้พลอยได้ครบไปหมดแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
รีบขนาดนี้ขาดอะไรหรือเปล่า
รีบ เฮ้ยยังขาดกางเกงกับเสื้อแจ็คเก็ตอยู่อยากได้เมื่อกี้ติดใจเห็นที่แชป
อ๋อ อ๋อไม่รู้อ่ะแต่เธอเหลือแค่ห้านาทีเธอรู้ไหม
เฮ้ย ทัน
ทันป่ะ
ทัน
รีบเลยค่ะถ้างั้นไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนหมวกแป๊บนึงเปลี่ยนที่ตามมาก่อนมาให้ผมเปลี่ยนหมวกแป๊บนึงเปลี่ยนหมวกผมรู้สึกว่าใบเนี้ยมันน่าจะเข้ากับกางเกงที่ผมเห็นไว้ที่แชปมากกว่าเปลี่ยนละ โอ้โอ้โอ้น่ากลัวจังเลย เร็วๆพี่ เวลาเหลืออยู่ทีเดียว ตอนนี้เหลือน่าจะเหลือประมาณนาทีครึ่งเห็นเขาบอกนะ rockstar เหรอผมว่า rockstar เขาชอบใส่ยีน เฮ้ยนี่แหละ ว่าต้องเลือกเร็วๆแล้วสีนี้นะ ไม่เข้าเลยว่ะเฮ้ยผมว่านี่ดีกว่า นี่นะ ตัดกันได้อยู่ โอเคร้านแชปผมได้สองตัวแล้วเดี๋ยวไป complete look fit check fit check นะครับนี่ครับธีมชาวร็อกของผม
เออเออ มา
เอาตั้งแต่เสื้อก่อนเลย
เอออยู่แล้ว
ต้องมีความเสื้อจีนนิดนึง
เออ
แล้วเสื้อจีนที่ผมเลือกมานะครับของแชป
เออฮะ
กางเกงก็เช่นเดียวกันมีความยีนสีน้ำตาลเพื่อมาตัดกับยีนสีนี้
โอเค
ของแชปเหมือนกันเสื้อกล้ามกับหมวกใบนี้ Urban Revival คือบอกว่าเจ๋งมากอะใส่ปุ๊บ อ๋ออ๋ออ๋อ
หน้าล็อก
ไหวไหวไหว
โอ้ยเอาใส่หมวกปุ๊บ
อ๋ออ๋ออ๋อไหวไหว
อาจจะได้เรื่องคะแนนในการโหวต
อ่ะ
แต่ว่าพลอยไม่เชื่อหรอกถ้าเกิดแบบว่าคนดูอยู่ตรงนี้เขาต้องชอบลุคพลอยมากกว่า
เฮ้ยไหนยังไง
ขอ fit check หน่อยนะคะของพลอยมาจาก
อ่า
Total Look เนี่ย Urban Revival ค่ะ
เฮ้ย หมดเลยเหรอ
ทั้งลุคเลยหมดเลย
มันจะ
เป็น feel แบบยีนเป็น feel แบบเหมือนเด็ก high school เพิ่งเลิกจากโรงเรียนแล้วก็ออกมาแล้วเป็นแบบชอบฟังเพลงร็อกโว้ยอย่างเงี้ย ใครที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะชอบทั้งลุคกันหรือว่าลุคพลอยแต่คิดว่าน่าจะลุคพลอยมากกว่าอ่ะขอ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 
เออ อ่าฮะ
challenge อันต่อไปดีกว่าค่ะเพราะเราเหลืออีกหนึ่ง challenge ใช่ค่ะ
มา challenge อันต่อไปเลย
มา
เอานี้ดีกว่านี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะ
โอ้โห
smart glam อันนี้เข้าทางเลยคิดว่าทำได้ปะ
อ้าว สบายผมมีร้านในใจแล้วด้วย
ป่ะงั้นป่ะ เหรอ
เออ
บอกเลยไหม โหยเจ้าการรีบเกินรีบไปคงรู้แล้วมั้งว่าที่ไหนแต่พลอยอ่ะขอคิดก่อนแต่คิดว่าอยากจะแวะมาดูร้านนี้ก่อนค่ะ House of บี แอล ที ว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าในเนี้ยก็น่าจะมีเป็นไปได้ Smart Glam เป็นไปได้ ขอเข้ามาดูสักเว็บ อุ้ยชุดเด็กก็เป็นไปได้นะเราก็ใส่ได้ ตอนนี้อยู่ที่ร้านลิซึมค่ะซึ่งข้างในก็จะเป็นแบบพวกเดรสพวกแบบไปปาร์ตี้ได้ glam ได้แต่ว่าพลอยอะอยากได้ cutting สวยๆ smart หน่อยอุ้ยมีสองสีเอายังไงอะ สองชุดนี้ค่ะดู smart และ glam ด้วยในเวลาเดียวกันชอบสีขาวมากกว่า สีดำเยอะแหละ อันนี้ค่ะ
ผมบอกได้เลยนะครับว่าลุคนี้เนี่ยเกิดมาเพื่อผมเลยกับลุค smart glam กับนี่เลยครับร้านสูทคิ้วลุคนี้เป็นลุคที่ผมน่าจะใส่แล้วชนะพี่พลอยแน่นอนเท่ที่สุด คือที่นี่คือจบเลยครับเรื่องสูทเรื่องเนคไทไม่ว่าอะไรต่างๆที่เขามีครบทุกอย่างครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะลองเลือกเลือกดูเมื่อกี้เราเลือกเป็นสีดำเนาะผมว่าเป็นโทนโทนนี้น่าจะน่าจะดีนะ โทนโทนนี้น่าจะสวยเชิ้ตฟ้านะครับ เสื้อกั๊กและเดี๋ยวเนคไทเนี่ยผมเดี๋ยวผมไปลองหาดูแล้วเดี๋ยวผม complete look ให้ดูว่าสูทคิ้วเนี่ยจะเสกให้ผมได้เท่ขนาดไหน
โอเคจากร้านลิซึมใช่ไหมคะเรามีชุดแล้วเราก็ต้องมีรองเท้าด้วยเพราะฉะนั้นรองเท้าที่เราอยากได้วันเนี้ยที่เข้ากับชุดน่าจะเป็นแบบรองเท้าหัวแหลมไหมอุ๊ยอันนี้ดีอ่ะส้นแบบไม่สูงมากสรุปแล้วเลือกคู่นี้ค่ะแต่แต่แต่เดี๋ยวจะกลับไปที่ Urban Revival ค่ะอุ๊ ไปค่ะ โอเค ขอกลับมาที่นี่หน่อยเพราะว่า มันมีหลายอย่างที่ชอบเหมือนจำได้ว่าอยู่ตรงนี้ว่ะ ต้องกลับมาค่ะ เพราะว่าคลัชอันนี้จะมีความดู smart และ glam ในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าจะเอาอันนี้ไปสำหรับการ match look
เอาละครับ ผมได้ลุค smart glam ใช่ไหมครับ เอาเกี่ยวกับรองเท้าก่อน ร้าน Romeo and Julieta นะครับ ก็คือคิดว่าร้านเขาอย่างเงี้ย มีแต่ของผู้หญิงลุคหวานๆเปล่าเลย ข้างในมีของผู้ชายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเท่มาก โอ้โห รีบไปไหนวะ นี่เอาคู่นี้เลยแล้วกัน ใช่ไหมสีดำคู่นี้แหละใส่ได้ทุกลุคทุกแมทนี่ใส่ได้แน่นอน เอาเลยครับพี่จ่ายตังค์นี่สวยงามมาก
เอาไปเช็คหน่อยไปเช็คหน่อย
อ่า fit check นะครับมา
เออ
นี่ลุค smart glam สำหรับผู้ชายคำว่า smart กับ glam เนี่ยมันก็ต้องมีความสูท
เออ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 
มีความแบบ
รักชูรักชู
เออรักชูคุณชายนิดนึง
เออเออ
ผมก็เลยเลือกสิ่งที่มันน่าจะง่ายที่สุด
เออ
ก็คือทั้งเซตเนี่ยนะครับ ยกเว้นรองเท้านะครับ มาจากสูทคิ้ว
อ่า
แล้วผมเสริมด้วยตัวเสื้อเชิ้ตกับเนคไทให้มันมีแบบ
ดูมี detail เออ
ลูกเล่นเออให้มันเด้งขึ้นมานิดนึงนะครับตัวรองเท้าเป็นของ
เออ
Romeo and Julieta
ฮะเขามีรองเท้าผู้ชายด้วยเหรอ
มีและเท่มากด้วย
อ๋อไม่เห็นเลย
นะครับผมก็เลยคว้ามาคู่หนึ่ง
เออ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 
เออเป็นไงเข้ากันไหมพอได้ไหม
หล่อเลย เป็นภาพที่ไม่ค่อยเห็นอ่ะของฉันบ้างนะ
เออ อ่ะ
fit check ของพลอยนะคะ มาจากหลายที่อยู่เหมือนกัน
อือฮึ
ชุดอันนี้มาจากลิซึม
อ่าฮะ
เป็นแบบมีแบบปลอกตรงนี้ด้วย ปลอกแขน
อ่าฮะ ปอกแขน
แล้วก็มีกระเป๋าจาก Urban Revival รองเท้าจาก
อืม
วี เอ็น ซี
อ่า
สามที่
สามที่เลยเหรอ
Yes of course
โอ้โห
ในเวลาแค่สิบนาทีนะบอกก่อนแต่ว่าเรายังไม่หมดแค่นี้
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปร้านมูจิกัน
อืม ไปมูจิอีกเหรอ
ไปเลือกของนิดนึงอ่ะไปเดินเดิน
เดี๋ยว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 แม่
อะไร
ไหนบอกรู้ smart glam
เอ้า
มามูจิทำไม
ไม่ได้อยู่ใน challenge ใช่ไหมที่เธอหมายถึง
ใช่
ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้มูจิอ่ะมันปลายปีแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
มันก็จะมีของจุกจิกไว้แจกคนหรือว่าไปซื้อของให้คนกันละกันอะไรอย่างไง
ก็คืออยากช้อปปิ้ง
ไป
โอเคปะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ เข้าไปเล่นเกมนะคะ หรือร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ ในการโหวตนะคะ เข้าไปที่ Facebook The Mall Group นะคะ แล้วก็โหวตชอบชุดของพลอยมากกว่า หรือชอบชุดของกันมากกว่านะคะ แล้วก็ลุ้นรับ Cash Coupon ห้าร้อยกลับไปเลยค่ะ และและและอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมเก็บใบเสร็จนะคะ พอมาช้อปปิ้งที่ศูนย์การค้าแล้วทุก ยี่สิบห้า บาทจะได้รับ หนึ่ง M point นะคะ แล้วก็เอาไปสแกนใน ไลน์ Official ของ The Mall Group ด้วยค่ะ สิ้นปีแบบนี้อย่าลืมแวะมาที่ The Mall Life Store บางกะปินะคะ เพราะว่ามีของมากมายให้ช้อปปิ้งทั้งเสื้อผ้าทั้งของทั้ง
อืม
gift ทุกอย่างเลยนะคะถ้าเกิดใครแบบว่าคิดไม่ออกแค่มาเดินที่นี่นะคะ
อืม
มีอะไรให้ช็อปเต็มไปหมดแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้ขอบคุณกันมากๆนะคะขอให้มาเล่นกันใหม่นะคะ
ขอบคุณนะครับพี่พอ
จะได้มี challenge สนุกๆกัน แล้วก็
ได้เลย
เรียกน้องกันมาเล่นอีก
ได้เลยครับสวัสดีครับ
วันนี้ถือว่า success ค่ะ
success แล้ว
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครจะชนะในโหวตนี้
มันต้องเป็นผมอยู่แล้ว
มันไม่ต้องเป็นพี่พลอยอยู่แล้ว